กินข้าวตั้งโดนแล้วเนาะ มาเต้นกำลังสิอิ่ม
เออ ข้อยว่าสิว่าอยู่ เจ้าคือมากินข้าวนำข้อย
กับข้าวก็แซ่บ คือข้อยเดือดร้อน
เดี๋ยว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เดี๋ยว คันเว้าเรื่องเงินอย่าเว้า
โอ้ย จักหน่อย
กับเซ็นของก็ห้ามเซ็น เว้าเรื่องอื่นได้ ข้อยปรึกษาได้หมด ยกเว้นเรื่องเงิน
ว่าสิไปลงทะเบียน ไปเรียนหนังสือ แต่ขาดอยู่จัก 400-500 นี่ล่ะ ขอแหน่จักหน่อย ธรรมดามันจัก 4,000 พุ้นละ แต่ข้อยขาดอยู่จัก 500 เนาะ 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 เนาะ
สิคืนข้อยมื้อใด
มื้ออื่นสิคืนดอก
เอ้า
จัก 400-500 มันขาด ข้อยก็สิไปขอผู้นั้นผู้นี้
ยามยืมมันกะคือว่าแบบนี้ล่ะ มื้ออื่น มื้ออื่น แต่ว่ายามนี้ข้อยสิลองเชื่อใจเจ้าเบิ่ง